เราทำเป็นรูปปีกผีเสื้อทำเป็นรูปหัวใจแล้วก็ถักเปียว่านงาช้างแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ ใช้การดัดแล้วก็จับเขามาอยู่ตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้พามาอัปเดตต้นนี้เลยค่ะ ต้นงาช้างนะคะ ที่เรา DIY ไว้นะคะ เราทำเป็นรูปปีกผีเสื้อนะคะ เราทำเป็นรูปปีกผีเสื้อแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ กระถางนี้นะคะเขาก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ แตกหน่อขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวที่เราทำ DIY ไว้เขาก็ยังอยู่คงรูปเดิมนะคะ คงรูปเดิมแบบนี้นะคะ เราก็ตั้งไว้มุมนี้เลยค่ะ ตั้งไว้มุมนี้ เราทำไว้2กระถางนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ กระถางนี้นะคะ เราถักเปียนะคะ กระถางนี้เราถักเปีย ตอนนี้เขาก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ ที่เราถักเปียไว้เขาก็ยังอยู่ทรงแบบนี้นะคะ เขาก็ยังเจริญเติบโตได้ดีค่ะ พร้อมที่จะแตกหน่อมาใหม่ให้เราเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แตกหน่อมาใหม่สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็สามารถเอาหน่อของเขานี่นะคะ ไป DIY เพิ่มได้เลยนะคะ วันนี้พามาชมมุมนี้กันนะคะ มุมที่เรา DIY ว่านงาช้างไว้นะคะ ว่านงาช้างต้นนี้กำลังงามเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำรูปทรงแบบใหม่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเราจะทำรูปทรงไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้เราจะเอางาช้างนะคะ ที่เราเพาะไว้ในกระถางนะคะ ตอนนี้เขางอกออกมาหลายหลายกิ่งแล้วนะคะ เราจะมา DIY กันนะคะทำให้เขาเป็นรูปหัวใจกันนะคะ กระถางนี้นะคะ เราจะทำเป็นรูปหัวใจกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้างล่างจะเป็นถ่านนะคะ เราจะใส่ถ่านไว้นะคะ เราก็เอาหน่อเขาลงไปเลยค่ะ เราก็เอาดินนะคะ เอาดินเก่าของเรานะคะเอาดินเก่ามาใส่ กระถางไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ดัดเขานะคะ ดัดเขาให้เป็นรูปหัวใจนะคะ นี่นะคะ เราก็ ใช้การดัดนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็ใช้การดัดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ใช้การดัดแล้วก็จับเขามาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นรูปหัวใจลักษณะแบบนี้นะคะ รูปหัวใจลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็มัดไว้ก่อนเลยนะคะ มัดหัวใจไว้ก่อนเลยค่ะ เราจะใช้ลวดหรือว่าจะใช้คลิปล็อกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอาที่เราสะดวกนะคะ ถ้าเราสะดวกใช้ลวดแล้วก็ใช้ลวดค่ะ แล้วก็เอาลวดมามัดตรงนี้ก่อนนะคะ ให้เป็นรูปหัวใจลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้คลิปล็อกแบบนี้นะคะ ล็อกล็อกล็อกแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาอยู่แบบนี้นะคะก็เราจะได้รูปทรงหัวใจลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เราใช้ลูกโป่งก้านลูกโป่งนะคะนำร่องก่อนนะคะนำร่องก่อนค่ะ แล้วเราก็ใช้คลิปล็อกมัดอีกรอบหนึ่งนะคะ มัดชั้นบนนี้นะคะ มัดชั้นบนอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ หัวใจน่ารักน่ารักแบบนี้เลยเราก็เอาหินนะคะ เอาหินมาแต่งกระถางนะคะเราก็จะได้รูปหัวใจเป็นรูปเป็นต้นของ งาช้างนะคะว่านงาช้างรูปหัวใจแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ไปเก็บหินในสวนเราเลยนะคะ เก็บหินในสวนมาแต่งกระถางค่ะ เผื่อว่าเวลาเรารดน้ำนะคะ น้ำจะได้ไม่ต้องกระเซ็นค่ะนี่นะคะ แล้วก็ประคองต้นด้วยนะคะ เป็นการประคองต้นไปในตัวเลยค่ะว่าให้เขาตั้งต้นได้นะคะเราใช้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ใช้หินโปะหน้ากระถางแบบนี้นะคะ หินอยู่ในสวนเรานี่เลยค่ะ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็จะได้ว่านงาช้างรูปหัวใจน่ารักน่ารักแบบนี้ไว้อีกหนึ่งกระถางเลยนะคะเรามีอยู่แล้วนะคะสองกระถางแบบถักเปียแล้วก็เป็นรูปปีกผีเสื้อนะคะ วันนี้เราทำรูปหัวใจเพิ่มได้อีกหนึ่งกระถางเลยนะคะค่ะเพื่อนๆคะสามารถทำตามได้เลยนะคะ บ้านใครมีต้นงาช้างเยอะๆนะคะ มาปลูกในกระถางแต่งมุมต่างๆนะคะ ก็สวยน่ารักเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็จะได้มุมว่านงาช้างนะคะว่านงาช้างอยู่ในกระถางน่ารักอยู่ที่เราตัดแต่งทรงให้เขานะคะว่า เราจะได้เป็นทรงอะไรคะกระถางนี้คือเป็นทรงปีกผีเสื้อนะคะ แล้วกระถางนี้นะคะที่เราทำวันนี้ก็คือเป็นรูปหัวใจค่ะ แล้วกระถางนี้ก็เป็นรูปการถักเปียนะคะ เราถักเปียว่านงาช้างแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่งมุมต่างๆ ไว้แบบนี้ก็สวยเก๋เลยนะคะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยละค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ